เออเดินเดินขึ้นมาอีกมันหลายคนเดินขึ้นมาอีกเออเดินขึ้นมาอีก เพราะว่าทั้งหลังเดี๋ยวนี้ทั้งหลังมันชิดกันเลย เออเดินมากาฟิลเออเดินมาลูกเออจะได้สวยงามโอ้ยเลิศมาก ป้าสวัสดีครับ อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ติดไรโต๊ะเหรอ แม่เบิ้งเนี่ยบอลนนเบิ้งดู เออได้บ่ มาอีกลูกตัดมาทางนี้อีก นี่มาได้ได้มองนี่อีกแง่กันบ่ ป้าทีมงานหลายอีหลีพี่น้องล้ำถวาย เลิศมาก เลิศมากเมย่าเปเวอร์เปเวอร์ ครับสักหน่อยก็จะมีพิธีการล้ำนะครับตอนนี้จัดแถวอยู่ครับ โอเคไปครูต้อย โอเคไป โอ้ ใส่ละพิธีก่อนพร้อมแล้วครับทำพิธีได้เลย
อ่าไอผมรบกวนยืมยืมเครื่องสักครู่ได้ไหมครับเพราะว่า
ได้
เออเอามาตัวเดียวก็ได้ครับเพราะมันมัน
เอาตัวนี้มาใช่ไหม
ใช่ครับทั้งไมค์
ซื้อบัตรนะครับไผ่บอท่านซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะครับบอลนจิ้มปักหมุดแล้วนะจิ้มลิงก์เลยครับตอนนี้เลยนะครับ แอดมินสีดึงเขากลุ่มเลยครับนะครับจิ้มจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับวันนี้พระเอกนางเอก นำขบวนนำทัพนะครับ
ไอเดี๋ยวไอ้นี้ เรียบร้อยแล้วอันนี้
ได้ไหม
อันนี้เอามา เฉพาะไมค์
เอาเอาใช้เฉพาะไมค์ใช่ไหม เอาเช็คเช็คไหม
ได้ไปนั่งพ่อไปนั่งฝั่งนู้นไป
เช็ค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 อ่ะโอเค
นั่งลง ไปนั่งนั่งลง
คุณพ่อเราพร้อมนะครับ อ่ะ ขอเวลา กับพี่น้องกันที่เด้อนะครับเดี๋ยวสักเดี๋ยวจะมาจังไทยรูปนะครับเดี๋ยวนะทีมงานสักครู่หนึ่ง
แม่แม่ครับเอาแหวกแหวกให้ให้เจ้านะครับแหวกประตูนะครับบ่บังประตูนะครับ
นะครับขออนุญาตแม่แม่ทุก
ถ่าย
เออ
ท่านนะครับ
ภาพอยู่ครับขยับก่อนขยับก่อนครับเดี๋ยวทำพิธี
เออ
ขออนุญาตทุกท่านนะครับแม่แม่ทุกท่านแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อย
ก่อน
นะครับวันนี้ ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนำกลุ่มศิลปินพระเอกนางเอกนะมาล่ำถวายศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทา
เดี๋ยวรองเท้า
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรองเท้า
จัดแถวกันดีนะพร้อมกับทุกคนนะครับสาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ตาอารักษ์รักบ้านรักเมื่อศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวอำเภอจัตุรัสเมื่อนี้ลูกหลานมาล่ำใจเกินร้อยนำพ ศิลปินพระเอกนางเอกพร้อมด้วยน้องๆแดนเซอร์ลำถวายในเทื่อนี้ขอให้การแสดงค่ำคืนมื้อนี้ราบรื่นผ่านพ้นไปด้วยดีอย่ามีแนวเครื่องแนวค่าเด้อสาธุสาธุสาธุ
เพิ่นก่อนกราบ ปนหอมเรียบเหนือเสียนขอบูชายังคุณ พุทธองค์ผู้ทรงธรรม ลานมาลานเนื้อนี่ไขว่าที่เอื้อนเอ่ย ขอสมาต่อเจ้าผู้เนายังกินสถาน องค์ผู้ตาลักบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกา องค์เทวาอินทร์พรหม ผู้เบิ่งเยงอยู่ถึงป่า การแสดงวันนี้ลำนี้เสียงมวน เมื่อสถาพี่น้องให้ย่อยองส่งเสริม ไปลำใส่ไก่เพิ่ม เพิ่มเติมแสดงเงี้ยงท่านในรู้ดีฝากคนไทยบ้าน ยามลานออกมา ลองให้คนมองดูสง่า กิริยาบาดเบาให้เขินเจ้าพวกหมู่คน บารมีเลื่อนลน คนย่อยกสรรเสริญเดินทางไปหนใดให้อยู่เย็นอย่ามีหอน บารมีหลานก่อนคนสะอ่อนในทนตัว ให้คนหาเมื่อตาข้ามเบิ่งหลาน บัดยามล้มลงงานให้แป้งคอยติดตามไปทั้งใดก็ตามติดอย่าห่างเลยลาสิน ให้ทวินถึงขาผมมาลามน้องแอว แนวได้ดีแลนหุ่น น้ำลานนอนผู้ตาวอน โอ้ ยในวัน
สบายใจโลดเด้อจ้า สองตายายบ่ต้องห่วง โทษบ่ได้ใหญ่หลวงบ่สิกลัวสิยานป่านนั้นอย่าคิดลา แล้วจังว่าสั่งอายผู้มีเสือว่ามีคุณ คันหากบุญสมภารมีในห่วงคันบ่ง่ายมา สายตานางมองอายในความหมายก็ยังห่วง คันแม่นดวงทรงอยู่แสนสิวินกะบอกกา
โอ้ยดวงพี่ที่ลาย สายเน้นเก่าเสน่หา บุพกรรมนำพาวิบากเวรกรรมเกี่ยว องค์หญิงเอ๋ย ขอรักเดียวเพียง เจ้า เบาบ่อายอายอบอุ่น ในน้ำที่สิมีคุณ โอรสชายลูกเจ้าฟ้า สัญญาไว้ว่าบ่ลืม
แก้วตานี้แสนปลาบปลื้มหัวใจเติมด้วยความหวัง อายมีบุญเฮียงหักมองพระนางบ่วางเว้น ขันหากเป็นมีบุญอายโอรสใจ น้องบ่ว่า ข้าแต่แขนแม้แต่ฟ้าสัญญาไว้น้องบ่
ชีวิตอายังบ่สิ้น ทวินลวงบ่แปรผัน ปัจจุบันก็ยังคิดว่าสิเอาพระนางสอน อ่อนสอนเด้ยำเห็นหน้า สาวพระนาง มายิ้มใส หัวใจชายสะเมงมอยเห็นรอยยิ้มแล้วอิ่มสวง โลกนี้กว้างก็กว้าง ยังเป็นห่วงสัญญาหมายโอรสชายผัวพับอีกต่อไปก็คง เดี๋ยวนี้อดสู้กันรอคอยวัน ฟ้าเปิดปอง สองฝาแฝดที่แล้วน้องยังคงมือ เขาแต่งงาน นี่น้อง
สวัสดีพี่น้องค่ะสวัสดีพี่น้องไทยที่บ้านก็เจอกันค่ะ ขออนุญาตฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดจากแอนอรดีค่ะ ปลายปากกาของพี่บอยศิริชัยนะคะเรียบเรียงดนตรีโดยคุณ สวัสดิ์สารคามค่ะ ออกพรรษา
ไอเปิดแห้งกว่านี้ได้ฟังคุณบ่ได้ยิน เปิดแห้งกว่านี้ได้บ่